สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่ Logitech G Science Win กันดีกว่านะครับผม เจอกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมจักรจักรจี้นะครับ และก็แน่นอนฮะสาวสวยข้างๆผมเนี่ยนะครับก็คือน้องกันนั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสสวัสดีค่ะ
ต้องบอกนะฮะว่าปกติแล้วเนี่ยเกมเมอร์นะครับที่เล่นแนว moba เนี่ยมักจะเป็นผู้ชาย แต่ขอบอกนั่นคือความคิดที่ผิดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมีสาวสวยมีผู้หญิงที่เป็นสุภาพสตรีเนี่ยเล่นเกมแนวนี้อยู่เยอะมากเลย แล้วก็น้องกันเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงชอบเล่นเกมแนวนี้ฮะน้องกันครับ
ก็ได้ลองเล่น Delta สองดูแล้วทีนี้มาชวนเพื่อนไม่มีใครเล่นด้วยเลยเนื่องจากเขาเล่น
อืม
hon กันหมดหนูก็เลยต้องตามกลับมาเล่น
เออ
hon ด้วยค่ะ
โอ้โหก็เลยย้ายตามเพื่อนมา
ใช่ค่ะ
คือเกมเนี่ยเวลาเล่นกับเพื่อนก็จะสนุกไปอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้น้องกันเนี่ยมีผลงานอะไรบ้างไหมครับ
ตอนนี้นะคะเป็นสาวป๊อกกี้สตาร์คอนเทสต์ห้าคนสุดท้ายค่ะ
ครับผม โอ้โห สุดยอดทั้งสาวสวยแถมเล่นเกมเก่งด้วยได้ข่าวทำไมถึงชอบเล่นเกมอ่ะน้องกันอ่ะ
ก็รู้สึกคลายเครียดค่ะเพราะว่าเป็นคนชอบเล่นอยู่แล้ว
อืม
ก็จะหาเกมเล่นออดิชั่นบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วเห็นบอกว่าคือโปรดปรานเกมแนว moba เกมแนวนี้เนี่ยอุปกรณ์สำคัญที่สุดเลยก็คือ keyboard
ใช่ค่ะ
ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมฮะน้องกันปกติใช้
ใช่ค่ะ
keyboard เล่นเกมแนวนี้ต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ
ก็ปกตินะคะ ถ้าเป็น keyboard ทั่วไปเนี่ยก็คือจะต้องใช้แรงในการกดนิดนึง แต่ถ้าการได้ลองใช้ตัวนี้แล้วก็คือ
อืม
คือแบบเอ้ยนิดเดียวมันก็กดติดแล้ว เราไม่จำเป็นต้องใช้แรงมากอะค่ะ
อืม อืม แน่นอนนะฮะ และที่วางอยู่ตรงนี้นะครับผมก็คือ Logitech G เจ็ดหนึ่งศูนย์ plus นั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็น Mechanical Gaming Keyboard นะฮะ ตัวแรกและตัวเดียวของทาง Logitech เขา ซึ่งตอนแรกเนี่ยมีข่าวมาว่าคือจะไม่มีขายในประเทศไทย
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วครับผมทาง
ค่ะ
Logitech ประเทศไทยเนี่ยเห็นว่าโอ้โหกระแสเกมเมอร์ชาวไทยครับ เรียกร้องเหลือเกิน เลยจัดให้ฮะ
ค่ะ
มีวางจำหน่ายในไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
ขออธิบายนิดนึงแล้วกันนะครับ แน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าเป็น Mechanical Keyboard ใช่ไหม
ใช่
แน่นอนนะฮะตัว Switch นะฮะหรือตัวที่เป็นปุ่มที่อยู่รองด้านใต้เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ นี่เลยนะฮะ นี่ของตัวนี้นะฮะเป็น Brown Switch นะครับผมต้องบอกก่อนนะฮะว่าตัว Switch เนี่ยก็จะมีหลายสีหลายรุ่นนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ตัว Blue Switch ที่การตอบสนองแล้วก็ดีในระดับหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าจะได้ข้อเสียมาคือเรื่องของเสียงนะครับ แล้วก็จะไล่ไปคือ Black Switch Red Switch นะฮะ มาสุดท้ายฮะที่
ค่ะ
Brown Switch เนี่ยนะครับจะได้ค่าของการตอบสนองต่อนิ้วเราเนี่ยเร็วมากและก็ดีมากด้วยนะครับและที่สำคัญครับได้เสียงที่เงียบมากด้วย และยิ่งตัวนี้นะ
ใช่ค่ะ
G เจ็ดหนึ่งศูนย์ plus เนี่ยนะฮะเสียงยิ่งเงียบเป็น สอง เท่า เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามันจะมีวงแหวนนะฮะรองอยู่ด้านใต้ด้วยนะครับทำให้เวลาเรากดเนี่ยมันเงียบมาก เล่นเกม
ค่ะ
moba เนี่ยเวลาเราคุยกับเพื่อนไม่มีเสียง keyboard มารบกวนครับ
ใช่ค่ะ
จริงไหมฮะ เพราะเกมแนวนี้น้องกันเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยน่าจะคุยกับเพื่อนด้วยใช่ไหม
ใช่คุยกับเพื่อนแล้วเสียงดังมาก
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยช่วยได้เลยเล่นไปไม่ได้มีเสียงกกกงแกกกกกังอะไรดังมากนะฮะ
ค่ะแล้วก็ยังทนต่อความรุนแรงด้วยนะคะ
สบาย
ก็คือว่าแบบว่าเราเล่นแล้วโมโหอะไรเงี้ยทุบปุ๊บปุ่มหลุดเอามาต่อใหม่
อืม ครับ
<laughs> เอามาใส่ใหม่ได้
น้องกันดูโหดมากเลยนะครับผม ปกติอ๋อเวลาเราอินใช่ไหมเวลาเราอิน
ใช่เวลาอินเราเล่นแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อเพราะว่าเกมเล่นเป็นทีมนะบางครั้งแบบเฮ้ยไม่ได้ดังใจมันอะไรกันเนี่ยเออนะฮะงั้นตัวนี้เรื่องความอึดถึกนี่ทนมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะทนต่อความรุนแรงถูกต้องค่ะ
ทนต่อทุกสภาพนิ้วแน่นอน ที่สำคัญฮะรับประกันสามปีด้วยครับโอ้โห work มากเลยแต่ว่าน้องกันฮะได้ลองตัวนี้แล้วใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ใช่ค่ะ ก็คือว่าก็ใช้ได้คือปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่แบบค่อนข้างนิ้วเล็ก
ครับ
แล้วก็กดไม่ค่อยถึงแต่พอตัวนี้เราเอื้อมไปนิดเดียวไปกดมันก็ติดแล้วเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าเอื้อมไปกดให้แบบว่าลงไปขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อื มนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือขนาดน้องกันเนี่ยนิ้วเล็กนะฮะ
ใช่ยังใช้
นิ้วสุภาพสตรีเนี่ยยังใช้ได้อย่างสบายเลยนะฮะไม่ต้องใช้แรงด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยผมโชว์ให้ดูแล้วกันขออนุญาตแล้วกันนะครับหยิบขึ้นมานะฮะตัวนี้นะครับมีเขาเรียกว่าเป็น
ใช่ค่ะ
palm rest นะฮะเวลาเราวางมือลงไปเนี่ยนะครับเราก็สามารถวางได้นะฮะทำให้แบบเฮ้ยเวลาเล่นเกมนานๆไม่เมื่อยมือ
ไว้ที่วางมือใช่ค่ะ <laughs> ไม่มือ
นะแสดงว่าน้องกันเนี่ย
ไม่นิ้วล็อก
เคยเคยเมื่อยมือไหมเวลาเล่นเกม
เคยค่ะเคย
แล้วตัวนี้เป็นไหม
ไม่เป็นนะคะเพราะว่าใช้ตัวนี้ช่วยวางใช
ไม่เป็นใช่ไหม อ่าที่สำคัญครับยังสามารถปรับระดับได้ด้วยนะครับนี่มีขาตั้งนะครับให้วางเรียบกับพื้นได้
่ ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดเราอยากให้มันสูงหน่อยก็ปรับขึ้นมาได้
ใช่ค่ะ
แล้วปกติน้องกันฮะเป็นคนชอบแบบเฮ้ย keyboard ต้องมีแสงมีไฟอะไรอย่างนี้เปล่า
ก็ต้องมีด้วยนะคะเพราะว่ามันทำให้เราแบบว่าเฮ้ยเรามากดไม่ผิดนะเราเป็นปุ่มที่เราจำเป็นต้องกดใช่ต้องจะเป็นตัวนี้ค่ะ
ครับ อืม นี
ใช่
่เพราะว่าเป็นปุ่มที่เราใช้กันบ่อยนะ
ประจำมาก
เนี่ยนะฮะเขาจะไฮไลท์มาเลย
เพราะปกติชอบกดไปโดนตัวอื่น
ครับผม
ด้วยความว่านิ้วเราเล็กอะแล้วเราเอื้อมไม่ถึง
เออ
แล้วพอมีไฟขึ้นมาเราก็จะแบบเอ้ยกดได้อะกดถนัดอะค่ะ
ครับ ปิดไฟเล่นยังเห็นแหละ <laughs> สบายเลยที่สำคัญฮะคือแผงไฟนะฮะตรงนี้เขาเรียกเป็น dual zone นะฮะก็จะมีอยู่สองโซนเห็นไหมก็จะมีไฮไลท์อยู่นะฮะที่เป็นสีเทาเนี่ยนะครับนะฮะสามารถปรับไฟได้สองแบบด้วยกันนะครับปุ่มตรงนี้ฮะนี่ครับก็จะเป็นปรับแผงไฟตรง dual zone เห็นไหมฮะตรง ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะฮะเห็นไหมแอบปรับระดับได้
ค่ะ
ส่วนแผงอื่นนะครับก็สามารถปรับระดับได้ด้วยปุ่มนี้ครับนี่เพื่อ
เปิดปิดได้
ใช่อยากได้ไฟสว่างมากน้อยขนาดไหนกดได้เต็มที่เลย
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งรู้ไหมน้องกัน
ทำไมคะ
อย่างนี้ไฟมันก็กระพริบไม่ได้สิ
กระพริบได้สิพี่
ยังไงอะ
นี่ไง นี่ไงคะ แล้วก็กดไปเรื่อย
อ๋อ เออเออคิดได้เนอะเลิกดีกว่า <laughs> อ่ะที่สำคัญนะฮะตัวนี้อีกอย่างหนึ่งครับแน่นอนว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับมีอุปกรณ์เสริม
ๆค่ะ
อย่างเช่นหูฟังหรือว่าเมาส์
เมาส์ใช่
ไม่อยากจะไปต่อ พี ซี ที่อยู่ด้านหลังเคสนะฮะก็สามารถต่อลง
ค่ะ
keyboard ได้เลยนี่
อืม
มีรู ยู เอส บี port มาให้นะครับด้านหลังด้วยเก๋มากเลยอ่ะ work มากและตัวนี้ฮะอ่ะให้ดูด้านในนิดนึงแล้วกันนี่ฮะก็จะมีแผงนะฮะปุ่ม macro นะครับ อยู่หกปุ่มด้วยกันที่เราสามารถเซตได้นะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ตรงนี้เลยนะครับและตรงนี้ฮะสำหรับน้องการเองเนี่ยนอกจากแนว moba แล้วแนวดนตรีก็ชอบชอบฟังเพลงด้วย
ชอบค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้ฮะก็จะมีเป็นตัว Media Control นะครับให้เราสามารถนะฮะกดปุ่ม pause กดปุ่ม stop หรือว่าเลื่อนเพลงไปข้างหน้าไปข้างหลังได้ด้วยและสำคัญฮะเร่งเสียง
ใช่
volume ลดเสียงได้
ถูก ใช่ค่ะ
Work เลยไหม
ปิดเสียงตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้โห ทันใจสะดวกสบายมากเลยนะฮะ แต่ว่าแน่นอนนะครับ เป็นธรรมเนียมฮะ ในรายการของเราเนี่ยนะฮะ จะไม่ได้ให้น้องกันหรือว่าแขกรับเชิญของเรามาเมาส์อย่างเดียวเท่านั้น น้องกันบอกว่าเก่งแนว moba เอ้ย เล่นเกมแนว moba
ใช่เล่นบ้าง
ต้องขอต้องโชว์ให้ดูหน่อยแล้วแหละว่าเก่งขนาดไหน พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมแน่ใจนะ
แน่ใจค่ะ
งั้นเดี๋ยวมาดูน้องกันเล่น moba กันครับ เอาละครับผมเราจะได้มาดูสาวสวยนะฮะ เล่นเกมแนว moba กันมาบ้างนะครับ โดยใช้นะฮะตัว Mechanical Gaming Keyboard นะฮะรุ่น G เจ็ดหนึ่งศูนย์ plus นะครับ เอาละครับ สังเกตนะคุณผู้ชมครับว่าน้องกันเนี่ย เวลาเล่นเกมแนว moba ไม่ใช่แค่น้องกันหรอกทุกคนเลยนะครับ แน่นอนว่าตัว keyboard เนี่ยก็จะต้องมีการกดปุ่มกันเยอะมากกว่าเกมแนว เอฟ พี เอส อยู่แล้วนะครับ ระหว่างนี้เวลาเราเล่นครั้งแรกเกมแรกเนี่ยเรามีการ warm นิ้วก่อนไหม
ไม่ได้ warm อะพี่ลุยเลยลุยเลย
ไม่ warm เหรอ เกมเกมเมอร์บางคนเนี่ยนิ้วนิ้วนิ้วจะตึงๆนะก่อนเล่นเวลาเกมแรกเนี่ยนะ
นิ้วล็อก ใช่ใช่ กดไม่ค่อยโดนด้วยกดไม่โดนปุ่มเลย
อืม อืม แล้วเวลากด skill กดอะไรเงี้ย มันมีผลไหมเวลา
จริง
keyboard ที่เราใช้ที่มันมีลักษณะที่มันแตกต่างกันออกไปเนี่ย
ๆมันมีส่วนตรงที่ว่ากดแล้วแบบกดต้องกดครั้งที่สองอ่ะมันถึงจะติดแต่แบบบางตัวก็คืออย่างตัวเนี้ยกดปุ๊บติดเลยกดใช้ skill ปุ๊บ
อืม อืม
เรียบร้อยเลยค่ะนี่
อืม นี่โชว์ให้ดูด้วย
<laughs> มาแล้ว
เรียกว่าเวลาเราออก skill เนี่ยมั่นใจแน่นอน
ใช
คือ่กดปุ๊บต้องติดปั๊บเลย
เข้าเลยใช่เลยเวลาเพื่อนบวกปุ๊บนี่เราก็แค่จึ๊บ
สบายใจหายห่วง อืม
แล้วก็ใส่ปึ๊บอะไรอย่างนี้
อืมเพราะว่าเกมแนวนี้นะฮะคุณผู้ชม เวลาจังหวะเข้าใส่หรือเข้าทำเนี่ย คือมันต้อง
ต้องใช้จังหวะ
จังต้องจังหวะต้องได้อะมันต้องพร้อมกันแล้วมันต้องเดี๋ยวนั้น
ใช่
พอพูดปุ๊บก็ต้องเข้าปั๊บเลย
ใช่
ถ้าพลาดนิดเดียวกดไม่ติดอย่างที่น้องการบอก
โดนเพื่อนว่าโดน
โอ้โห ไม่เซ็งเลยแหละ เซ็งเลยแหละ
ใช่เซ็ง โดนคนในทีมว่าด้วย
ครับผม เพราะฉะนั้นเกมแนวนี้ต้องเล่นเป็นทีมนะฮะห้าต่อห้านะครับ และ keyboard ก็มีส่วนสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกด skill กดใช้ของใช้ item ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม แล้วปกติเราเคยมีความรู้สึกว่ายากลำบากไหมเวลากดปุ่มใช้ item หรือกดใช้ skill
แรกๆที่ฝึกยากนะคะเพราะว่าเราไม่ชินอ่ะคือตอนนี้หนูก็ยังไม่ชิน
อืม ก็ยังไม่ชินใช่ไหม อันนี้คือตัวระบ่บของเกม
<laughs> ใช ใช่ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิด keyboard อย่างของตัว Logitech G เจ็ดหนึ่งศูนย์ plus เนี่ยมันช่วยให้การเล่นเกม moba ของเราเนี่ยดีขึ้นไหมครับ
ก็ช่วยให้เล่นดีขึ้นค่ะ
อืม เอาละครับ เอาละครับ
ครับโดนไล่แล้วครับโดนบอทไล่ด้วย
<laughs> อันนี้นะหนีนะ เอออัดมัน อัดมัน อัดมัน
อ่ะ เราไม่มีมานาเราไม่มีมานา
จัดไป จัด จัดไปอย่าไปกลัว
มานาเราไม่ขึ้น
เออ นะฮะ คือเกมนี้มันต้องใช้เวลาเล่นนิดนึงแหละ และแน่นอนว่าคุณผู้ชมครับ
ว่า
เวลาเราเล่นเกมนี้ระยะยาวๆ ครึ่งชั่วโมงขึ้นไป มือเนี่ยเราจะต้องอยู่บน keyboard อยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
เท่าที่สังเกตดูนะ อย่างตัวนี้ของ Logitech G เจ็ดหนึ่งศูนย์ plus เนี่ย มันจะมีตัวที่มารองรับฝ่ามือด้านล่างเนี่ย ตัว palm palm rest นะฮะ
ใช่นี่เลย
เป็นไงฮะความรู้สึกที่แบบได้วางบนนั้น
มันทำให้เราแบบไม่ไม่แบบว่าเมื่อยอ่ะใช
อืมเพราะปก่ติคือเราวางบนโต๊ะอะไรเงี้ย <laughs> ถ้าเกิดไม่มีตัว palm rest เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นอาจจะรู้สึกว่าต่ำไปทำให้เล่นนานๆเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหเมื่อยมือมาก
ใช่ค่ะ
อืมอย่ายิงใหญ่อัดเลยครับน้องกันครับ ขอโชว์เพื่อนหน่อยสักช็อตเด็ดสักช็อตหนึ่งโอ้โห
จากการเล่นเรียบร้อยครับโดนขีบ
เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชิวๆขำๆ ต้องเล่นกันยาวๆเล่นกันยาวๆนะฮะ ซึ่ง keyboard เกมแนวนี้โซนที่สำคัญก็คือโซนแนวนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ตรง ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะฮะ ตัวนี้จะเป็นโซนที่สำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่า keyboard ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่ไม่ทนเนี่ยนะ บางครั้งเล่นไปไม่ถึงหนึ่งปีหรอกก็พังละ
ใช่พังแล้ว
แล้วตัวนี้เขารับประกันนะ
รับประกันกี่ปีคะ
keystroke นี่กดได้ ห้าสิบ ล้านครั้งเลยนะ กดไปเลยครับ <laughs> ห้าสิบ ล้านครั้งเลย
แล้วถ้าสมมติหนูโมโหทุบ
นะ
keyboard แล้วมันพังอ่ะพี่
เฮ้ย
รับประกันป่ะพี่
พี่รับประกันว่าไม่พัง แน่จริงน้องกันลองทุบดูสิ เออเออ
ไม่เอาดีกว่าไหม
ลองทุบดูเลยพี่บอกไม่
ไหน ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
พี่เข้าใจอารมณ์เกมเมอร์บางครั้งมันต้องมีบ้างแหม เพราะบางคนเนี่ยเวลาแชทอย่างเงี้ย เวลา เวลาสมมติว่าเราตายในเกมแล้ว เอ้ยเราว่าง
ใช่ค่ะ
เรา เราคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องเราต้องพิมพ์แชท <laughs> เวลากด enter ต้องกดรัว
ใช่
ๆ นะฮะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะพิมพ์ไม่ทันเขา
อืม อ่ะ พอดีกว่าน้องกันครับเดี๋ยวจะเมื่อยนิ้วมากกว่านี้
โอเคค่ะ
เพราะว่าวันนี้ โอ้โห สาวสวยอุตส่าห์มาโชว์ถึงรายการนะฮะ เป็นยังไงบ้าง เอาความรู้สึกโดยส่วนตัวดีกว่าว่าตัว Mechanical Gaming Keyboard ตัวเนี้ย จี เจ็ดหนึ่งศูนย์ plus สำหรับน้องกันเองเนี่ย มันตอบโจทย์อะไรบ้าง
ก็อย่างแรกเลยนะคะความนุ่มของ keyboard
ครับ ครับ
แล้วก็ความเงียบเพราะว่าเรากดไปปุ๊บต่อให้กดยังไงเสียงมันก็ไม่ดังขนาดว่ารบกวนเข้าไปในหูฟังอะค่ะ
อืม อืมเพราะฉะนั้นการเล่นเกมสบาย
ใช่ค่ะแล้วยังมี นี่เลยไฟ
อือฮึอือฮึ
backlight ช่วยให้แบบว่า ไม่กดผิดตัว
<laughs> คือ
<laughs> นิ้วเล็ก
ทุกสบายใจแน่นอน
ใช่ค่ะไม่กดผิดแน่นอนค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นเวลาเล่นนะฮะ ไอตัวปุ่มที่สำคัญคือ ดับเบิลยู เอ เอส ดี เนี่ย ก็เปิดให้มันไฟเร่งสุดไว้เลย
ใช่ แล้วกดไม่โดนเลยนี่
อ่า เออ สบายนะฮะ ยิ่งแบบเป็นวัยรุ่นอย่างเราๆด้วยนะ
ไม่ค่ะใจร้อน
ผมผมก็วัยรุ่นด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องไฟเนี่ยเป็นสีสันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถูกใจไหมครับตัวนี้
ใช่ค่ะ ถูกใจมากเลยค่ะ
โอเค
ขอฟรีสักตัวได้ไหมคะ
ได้เลย เอาตัวนี้ไปเลยดีกว่าน้องกันครับ ผมว่าน้องกันก็เสียสตางค์ให้พี่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากนะครับ
โอเค
<laughs> เอาเป็นว่านะต้องขอบคุณน้องกันด้วยที่วันนี้อุตส่าห์มาโชว์แล้วก็มาเล่าเรื่องราวดีๆให้เราฟังกันนะครับขอบคุณนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับครั้งนี้นะฮะที่ได้สาวสวยมาอยู่ในรายการของเรานะฮะแล้วก็เล่าเรื่องราวความประทับใจนะครับที่มีต่อตัว Mechanical Gaming Keyboard นะครับ จี เจ็ดหนึ่งศูนย์ plus นั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยว่า สุดยอดมากๆเลยหวังว่าคุณผู้ชมคงชอบกันนะครับยังไงอย่าลืมแล้วกันนะฮะเจ๋งๆแบบนี้เนี่ยต้องหามาลองใช้ให้ได้เลยนะครับส่วนครั้งหน้านะฮะจักรจักรจี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมทุกคนนะครับไปสัมผัสกับ gaming gear ตัวไหนมีอะไรเด็ดๆมาฝากกันอีกนะครับยังไงเจอกันได้ครั้งหน้าผ่านทาง YouTube Channel ของ Logitech เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ โปรโมชั่นเย้ยฟ้าท้าลมหนาวของ Logitech ถึงสิ้นปีนี้นะครับเพียงแค่คุณผู้ชมฮะ ซื้อ Mechanical Gaming Keyboard ครับผมรุ่น G เจ็ดหนึ่งศูนย์ plus พร้อมกับ Gaming Headset ฮะ จี สี่สามศูนย์ รับฟรีไปเลยทันทีครับ Gaming Mouse รุ่น จี สามร้อย มูลค่า แปดร้อยห้าสิบ บาท อย่าลืมนะ ถึงแค่สิ้นปีนี้ สองพันสิบสาม เท่านั้นนะครับ